ครับก็พามาดูนะครับผมเป็นรถล่องนะฮะมาถึงเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราพาเดินดูกันเลยครับว่าเป็นยังไงบ้างต้องบอกก่อนครับว่าติดจองแล้วนะครับลูกค้าซื้อตามสภาพไปนะครับผมเดี๋ยวเราพาไปเดินดูกันเลยนะครับ นี่ก็มาแบบหัว เดิมๆนะครับผมสีสวยนะฮะ เหมือนทำมาแล้วนะครับผม สวยงามนะครับผมสภาพก็เดิมๆนะฮะตามสภาพเดี๋ยวเราพาดูภายในกัน ตัวนี้เป็น TB นะฮะ517 TB เพลาเดียวนะครับ รถล่องนะครับนี่ก็ขายลูกค้าตามสภาพนะฮะ นี่ครับ นี่ครับผมโอเค ก็ดูสวยงามครับเดิมๆ กระบะเป็น กระบะคอกเกษตรนะครับ คัสซีก็สวยงามมากนะฮะคันนี้ นี่ครับ นี่ครับสวยงามนะฮะ โอ้ รถเดิมๆนะฮะคันนี้ ก็ติดจองเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าจบสดตามสภาพนะครับผม นี่ฮะ นี่ครับก็วันนี้ครับพามารีวิว รถเข้าใหม่ คันที่หนึ่งนะเพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาดูอีกคันหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม โอเคสำหรับคันนี้ฮะใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปนะฮะในทุกๆวันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ